วันนี้มาดูมหาวิทยาลัยที่ดังด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือว่า international relations ห้า อันดับแรกในประเทศจีนกันนะคะ ที่แรกนะคะก็คือ外交学院นะคะ หรือว่า China Foreign Affairs University นะคะ ที่นี่นะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่งนะคะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ภายใต้กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงศึกษาของประเทศจีนโดยเฉพาะค่ะ มหาวิทยาลัยนี้นะคะ ความจริงสร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะสร้างบุคลากรสำหรับคนที่จะทำงานระหว่างประเทศของประเทศจีนเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยนี้จะค่อนข้างเด่นด้านการทูตนะคะ มหาวิทยาลัยที่สองนะคะก็คือจีหนานต้าเฉวยนะคะหรือว่าจีหนาน University ค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้นะคะตั้งอยู่ในเมืองกวางโจวเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ภายใต้โครงการ สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็อยู่การดูแลของกระทรวงศึกษาจีนนะคะ Overseas Chinese Affairs Office นะคะ แล้วก็รัฐบาลเมืองกวางตุ้งค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยนะคะที่เขาได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลคนจีนพ้นทะเลโดยเฉพาะ แล้วก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้าง hands on กับนโยบายที่ดูแลคนต่างชาติด้วยค่ะ มหาวิทยาลัยที่สามนะคะก็คือขวาเฉียวต้าเฉวยนะคะ ซึ่งก็อยู่ในเฉียนโจวฝูเจี้ยนนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างโดย Overseas Chinese Affairs Office เหมือนกันนะคะ แล้วก็กระทรวงศึกษาจีน แล้วก็รัฐบาลมณฑลฝูเจี้ยนเหมือนกันค่ะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ดูแลคนจีนพ้นทะเลเหมือนกันนะคะ มหาวิทยาลัยที่สี่นะคะก็เป็นเป่ยจิง语言大学นะคะ หรือว่า บี แอล ซี ยู ที่รู้จักกันนะคะ หรือว่า Beijing Language and Culture University นะคะ มหาวิทยาลัยนี้ได้ตั้งอยู่ที่เมืองปักกิ่งนะคะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ได้ฉายาว่าเป็น มินิ ยู เอ็น นะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่งด้านภาษามากๆนะคะ คนที่จบมาเนี่ยก็จะเป็นคนที่โด่งดังเรื่องที่คนที่แบบโด่งดังในด้านแบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ มหาลัยสุดท้ายที่วันนี้จะมาฝากกันนะคะ ก็คือชีหนานเจิ้งฝาต้าเฉวยนะคะ หรือว่า Southwest University of Political Science and Law นะคะ มหาลัยนี้ตั้งอยู่ในเมืองฉงชิ่งค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ดังด้านกฎหมายมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จัดตั้งโดยรัฐบาลเมืองฉงชิ่งนะคะ แล้วก็กระทรวงศึกษาค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าน้องๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถดูห้ามหาวิทยาลัยนี้ได้ค่ะ ถ้าเรากำลังจะเรียนต่อปอโท แล้วภาคอินเตอร์ด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยแรกนะคะ ที่พี่อิงแนะนำไป China Foreign Affairs University ค่ะ มีภาคอินเตอร์ International Relation Relations นะคะ เพราะฉะนั้นลองศึกษาดูข้อมูลได้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ กดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย